เฮ้ยเฮียสาธิตก็ดี
ต้องซูม
เฮียบินอยู่
พี่แต่ที่ก่อนพี่แต่ที่ก่อน
ไม่ผมไม่เป็นไรผมลองแค่นิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้ต้องจัดหนักไม่มีนิดเดียว
แหม่ ไฟบาเลตเพิ่งจากจะลองไม่นี่เอง
เร็วเฮียเร็วโอ้โห ปวดมาแล้วเร็ว
ปลุกฟ้าก็ร้องเว้ย
เอามุมนี้ไปดีเฮีย
เอาเลยอันตรายครับพี่แต่ที่ก่อนเดี๋ยว
ไปทางนี้ดีกว่าทางนู้นมืด
เหรอถูกมุดนะ
standby ไว้ก่อน
เดี๋ยวเอากันเดี๋ยวเปลี่ยน
เอาดึงออกก่อนก็ได้ดึงออกก่อน
อยู่แถวไหนล่ะพี่
ทำเร็วเร็วทำเร็วนี่
เฮ้ยพี่แต่ที่ก่อนตามสบายตามสบายคนละทีคนละที
ให้
คนละทีบินนิ่มๆก่อน
เอาเลยเอาเลยเลยรถพร้อมมันยังไม่มืดหรอก
เอาเติมในโต๊ะ
อย่ากันนะ
พี่เคยเล่นแล้วยังฮะ
โอ้ยนิ่งเว้ย
เฮ้ยเบรกแตกเปล่าวะ
เนี่ยมันต้องเขียนมันเป็นที่ห้า
เฮ้ยพี่ตรงไป
เฮ้
ตรงเปิดไอเดิลเลยอย่าไปฮอปอย่างนี้ไม่เอา
ย
จะได้ออเดอร์ไปต่างประเทศเลย
สิ่งงอน สิ่งงอนเลยวะ
นี่ดูแย่พลิกนี่
โอ้โห นั่นแหละสวยเฮียเล่นประมาณเนี้ย
อันนี้ใครเซ็ตให้เนี่ย
ตามอีกนิดเดียวอะสวยเลยอะ
โอ้โหหางไม่อยู่ปึ๊กอะ
เนี่ย
เนี่ย
ฮะ
หางไม่ปึ๊กอะ
เพิ่มเกณฑ์นี่ครับเพิ่มเกณฑ์นี่ครับ
เพิ่มเกณฑ์ดีกว่ามั้ง
เพิ่มเกณฑ์ก่อนเพิ่มเกณฑ์ก่อน
เพิ่มเกณฑ์ที่วิทยุก่อน เฮ้ยเสียงใครมาบ่นข้างๆ เห็ดเตือนว่ะ กองอะ
เอาเซ็ตกล้องเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องใส่นี่แหละเพิ่มนี่
เพิ่มนี่เหรอ
เพิ่มนี่แหละพี่เพิ่มนี่แหละ
เพิ่มกล้องดีกว่าเพิ่มกล้องดีกว่า
โอ้เร็ว
เพิ่มกล้องดีกว่า
เฮ้ย
ฮะ มือเซ็ตกล่องง่ายกว่ามั้ง
เร็วกว่า
ได้ครับได้ ก็เอามาที่บ้าน
น้อยไป
เท่าไหร่อะ
30
อ๋อวันนี้ไม่ทันพอดีผมอยู่
35ไปเลย
35มากกว่านี้ไม่ได้นะ
เอาลองดูก็เดี๋ยวมันแก้
วันนี้ที่อยู่เมืองการก็ต้องนัด
ไม่ได้เนี่ย การเรียนเล่นเก่า
จริงๆบ้านอยู่ปิ่นเกล้าครับ
เฮ้ยเล่นดิ เดี๋ยวเลยให้ความลองก่อนนะไม่ต้องรีบโอ้
ถ้าจะให้สะดวกก็ต้องไปที่บ้าน แต่ตอนไหนเนี่ยผมองอาจครับ องอาจ
ดีอ่ะ
ก็เนี่ยไม่บ่ายว่ะ
เดี๋ยว
รอบพี่รอบมันมาช้าด้วยมองดูเลยอะ
เดี๋ยวพอดีผมมาเล่นฮอน
เหมือนแบตไม่ค่อยแรงอะ เล่นนุ่มๆพี่นุ่มๆไปนุ่มๆ เล่นมั่งฟิปมั่งอะไรมั่งเฮ้ยพี่
โอ้โห
ทำไมเฮียทำไมครับ
มุดเลยว่ะ
เหรอ
มันไวนะ มันไวฮะ
คลิปเฟิร์สมันไว
โอ้โห มาแล้วดูเฮียเขาพลิกง่าย มันยุกกุกไงเว้ย
มันเครียดนะ
มันที่ขืนไงด้วย
ต้องโยกไปเยอะอย่างนี้เราเบสเราโยกน้อยโยกเยอะ
ลงตัวยัง
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย จริงๆก็ต้องเห็นก่อนว่ามันเป็นยังไง
พี่ เมนู5มั้งเนี่ย มันไม่โกมอ่ะ
แต่ก็ไม่แพงหรอก
เฮียลองหมุนอยู่กับที่ดิ ตรงเตงเปล่า
ไม่ได้เลย
ใช่ป่ะไม่ได้ป่ะ
เออ
รู้แล้วเอาลงมาเลยเอาลงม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 า
แล้วเล่นกี่ลำครับ